สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอเทคนิคสีน้ำในการเขียนไก่ โดยใช้พู่กันที่ทำจากขนไก่ค่ะ ส่วนวิธีกรในวันนี้ก็คืออาจารย์เบญจรงค์โควาพิทักษ์เทศค่ะ อาจารย์เบญจรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือพู่กันขนไก่นะคะ มีคุณสมบัติต่างจากพู่กันทั่วไปยังไงคะเนี่ย
ครับ คือพู่กันชนิดนี้สามารถสร้างความอิสระในการเขียนแล้วก็ได้เทคนิคที่แปลกๆครับ
เพราะว่าเป็นพู่กันที่ขนอ่อน และถ้าหากว่าไม่มีพู่กันที่ทำจากขนไก่ใช้อะไรแทนได้คะ
ใช่ครับ ก็ใช้พู่กันขนอ่อนที่มีปลายพังๆหรือเสียก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ
ที่บานๆหน่อยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับผม
อาจารย์เบญจรงค์ลงสีพื้นด้วยการระบายสีเหลืองที่ผสมน้ำจนเจือจาง ก่อนระบายด้วยสีเขียวและส้มทับด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก แล้วสลัดสีน้ำเงินกระจายลงบนภาพเล็กน้อย ก่อนระบายทับด้วยสีน้ำตาลและสีเขียวเป็นกอหญ้าในระยะหน้า
ระหว่างที่ลงไปครั้งแรกเนี่ยจะมีน้ำเปียกค่อนข้างเยอะมากทีนี้ถ้าเกิดเราผสมสีเหลวมันก็จะละลายหายหมดเราก็ต้องผสมสีให้เข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็ระบายทับลงไปเพื่อที่จะไม่ให้กระจายรวมกับน้ำข้างล่างจนคุมอะไรไม่ได้ครับ
อาจารย์เบญจรงค์เพิ่มสีสันของระยะหน้า ด้วยการแต้มสีส้มและสีแดงกระจายไปบริเวณต่างๆ จนเป็นรูปร่างของดอกไม้ แล้วแต้มสีเขียวเพิ่มเติมในระยะหน้า ก่อนใช้พู่กันสลัดสีเหลืองลงบนภาพ แล้วใช้พู่กันขนไก่ระบายสีเขียวทับที่มุมขวาด้านล่าง พร้อมกับแต้มสีเขียวทับขณะที่สียังเปียกอยู่ สำหรับตัวไก่ อาจารย์เบญจรงค์ระบายสีน้ำตาลที่ผสมน้ำจนเจือจางเป็นรูปทรงของลำตัว แล้วแต้มด้วยสีเข้มเป็นลักษณะขนไก่ที่หน้าอก จากนั้นระบายหัวและปีกด้วยสีส้ม ก่อนตวัดปลายพู่กันเป็นเส้นสีแดง เน้นบริเวณสร้อยคอและปีกให้ชัดเจน
ก็ตวัดไปตามทิศทางแล้วก็ ปริมาตรของรูปทรงนะครับคือทำให้เกิดความกลมก่อนด้วยเทคนิคเปียกบนเปียกครับแล้วก็ใช้วิธีการเน้นในจังหวะที่ใกล้ๆแห้งแล้วใช้สีข้นเน้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อาจารย์เบญจรงค์ระบายสีน้ำตาลเป็นสีพื้นบริเวณหาง ก่อนทับด้วยสีเข้มเป็นการเพิ่มน้ำหนัก แล้วใช้สีเข้มขึ้น ลากเป็นเส้นหางชัย ก่อนขูดเป็นเส้นกลางขนด้วยปลายพู่กัน ขณะที่กระดาษยังหมาดอยู่ พร้อมลงสีเดิมจนทั่วทั้งหาง ส่วนขาไก่ อาจารย์เบญจรงค์ค่อยๆบิดปลายพู่กันลงสีน้ำตาลจนได้รูปร่าง ก่อนหันไประบายงอนไก่และเหนียงคอด้วยสีแดง ด้วยเทคนิคเปียกบนแห้งพร้อมระบายปากและตาด้วยสีแดงที่เข้มขึ้นเล็กน้อย แล้วย้ำน้ำหนักสีบริเวณหางด้วยสีเข้มให้ดูมีการทับซ้อนกันของชั้นขน เป็นการเปิดแสงบริเวณเงา
ก็เราก็ต้องเรียนรู้จากการสังเกตหางไก่จริงๆก่อนนะครับว่าวิธีการซ้อนของหางเนี่ยซ้อนกันกี่ชั้นอะไรเงี้ยครับเราจะได้เน้นในน้ำหนักเข้มได้ถูกครับว่า ทิศทางของ การเรียงกันของขนหางเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
อาจารย์เบญจรงค์เก็บรายละเอียด โดยเริ่มจากการแต้มสีเข้มบริเวณช่องว่างเล็กๆระหว่างพุ่มไม้ ก่อนเพิ่มน้ำหนักบริเวณโคนหางและเหนียงคออีกเล็กน้อย จากนั้นใช้พู่กันขนไก่ระบายสีน้ำตาลเพื่อให้เป็นพุ่มไม้ด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก และเพิ่มสีบรรยากาศอีกครั้ง ด้วยการระบายสีน้ำตาลอ่อนให้เป็นพุ่มไม้ในระยะหลัง พร้อมกับแต่งแต้มสีสันให้น่าสนใจด้วยดอกไม้ ขณะที่กระดาษยังชื้นอยู่ ในการเขียนบรรยากาศของภาพนี้นะคะอาจารย์เบญจรงค์เลือกใช้เทคนิค2อย่างค่ะก็คือเปียกบนเปียกแล้วก็แห้งบนแห้งทำไมอาจารย์ถึงนำเอา2เทคนิคเข้ามาไว้ใน1ชิ้นงานคะ
ครับคือผมต้องการให้ระยะหน้านี่ดูซอฟต์แล้วก็ดูเบลอๆครับเพื่อจะเน้น
ค่ะ
ความชัดไปที่ตัวไก่ตัวนี้นะครับผมก็เลยเลือกใช้เทคนิคเปียกบนเปียกในระยะหน้าแล้วก็ใช้เทคนิคแห้งบนแห้งมาช่วยเสริมทำให้ภาพดูมี texture มีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นครับ
ค่ะอันนี้เป็นอารมณ์และก็ความรู้สึกเฉพาะของอาจารย์เบญจรงค์นะคะแต่ว่าในการสร้างสรรค์งานก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของศิลปินแต่ละท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เบญจรงค์มากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือให้เป็นพื้นที่โล่งๆ